ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาที่อู่ชายใหญ่ครับ เอาเจ้า Super X เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี นะครับ เอามาให้ชายใหญ่ เอามาให้ชายใหญ่หรือช่างปั๊บก็ไม่รู้ด้วยนี่ ดู
ตรงนี้ก็ใส่เลย เนี่ย ล้างตรงนี้ก็ใส่เลย
อ่ะ อันนี้ก็กำลังดูงานกันนะครับว่า จะทำยังไงดี จะตัดออกหรือว่า จะเปลี่ยน
ตีโซ่ออกไหม
เอาทำง่ายใช่ เอาโซ่ออกเลยทำง่าย
ทำไงครับ
น่าจะต้องเปลี่ยน
จัดไป เอาเลเซอร์เด้อ
เลเซอร์บอก
ครับไม่ต้องเอาแก๊สเด้อเอาเลเซอร์ตัดสวยกว่า
ได้
จะถอดหัวมันมานะ
เราเราก็ต้องเอาเลเซอร์ตัดนั่นแหละ
ถอดหัวมาตัดนี่นะ
คือว่าอู่นี่เป็นอู่มาตรฐานเขาตัดได้หมด
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช้แต่เลเซอร์ใช่
เราจะไปใช้แก๊สตัดเนี่ย
อ๋อ
ใช้แก๊สมัน
มันแลดูง่าย
อืม
ลงทุนน้อยเราก็
อ๋อ
ใช่
คิดค่าแรงได้น้อยใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เราก็ใช้เลเซอร์ตัดให้ดูงานมันเนียนหน่อยแล้ว
เอา
เออ
ก็
อ๋อ
เราจะได้คิด
เราดับเครื่องหน่อย
คิดเงินคิดอะไรได้
แล้วเชื่อมอ่ะเชื่อมอ่ะเชื่อมอ่ะ
โอ้ซูเปอร์ ซี โอ ทู ครับผม
ต้องถ้าถ้าไอ้ธรรมดาไม่เอาอีกต้องเอาซูเปอร์
เอาลวดฟักคอแล้วนะปั๊มเนาะ
โอ้
ฟักคอเชื่อมเลย
มาตรฐานอ่ะ
อ่า
มาตรฐาน
ฟักคอเชื่อมเลย
แล้วแล้วมี ไอ เอส โอ ไหม
นี่
มี
นี่
มีโมโก
มอกนั่นมันไม่ใช่
มอกมอก
<laughs> มันต้อง ไอ เอส โอ
ฝั่งนู้นก็เป็นงาน หรือว่าหนักฝั่งเนี้ย
ตรงนี้แหละ
เอาเอาฝั่งเดียวเหรอ
เต็มข้างล่างข้างล่างก็ทำเต็มหมดแล้วฝั่งนู้นด้วยอันนี้อันนี้ก็ใส่เหมือนกันเลย
อืม อืม
ฝั่งนู้นอ่ะใส่เลย
เอาเก้ามิลมาใส่เล่นพี่เนาะ
อืมผมก็ว่างั้นแหละ
เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเหล็กหลายหลายขนาดนี้
นั่นแหละ
อาจจะต้องแผ่นเดียวไม่พอหรอก
พอว่าใส่ใส่ไม่พอ
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แมคโครก็ยังรับทำนะ
พิเศษ พิเศษใส่ไข่
อืม
สองฟอง <laughs>
<laughs> เอาทำไมต้องสายด้วย
ก็ใส่ไข่ไม่ใช่ใส่ <laughs>
เออ
ไปตรงไหนไปตรงนู้นมั้ง
อันนี้เดี๋ยวผมขยับเอง พอขับได้อยู่ไมโคร
เป็นไหม
พอขยับได้อยู่
แล้วหาเกียร์ว่างมันเจอไหมเวลาสตาร์ทอ่ะ
ไม่เจอไม่รู้ไง
โอเคเนาะปั๊บ
ครับ
เข้าใจแล้วเนาะ รู้เรื่อง
รู้เรื่องกับเบื้องราว
ว่าเลย
ไม่ต้องพูดเยอะอูนี่อ่ะ
เห็นไหม เออไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหม
เออไม่ต้องพูดเยอะ
เจ็บคอ
เจ็บคอ
เดี๋ยวช่างเขาจัดการเอง
ดูกระโปรงมาเนาะ
ใช่
สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวช่างปั๊บจัดให้
ซื้อในเลี่ยม
ช่างปั๊บลูกน้องหายไปไหนหมดอ่ะ ทำไมได้ลูกน้องใหม่มา
ไม่มีคนครบเลย
ไม่มีใครครบ <laughs> ต้องถามก่อนนะว่าทำไมเขาถึงไม่ครบ <laughs> ฮะ ทำไมเขาถึงไม่ครบอ่ะ มันเป็นยังไง เขาไม่ดีหรือเราไม่ดี
น่าจะเราไม่ดีหรือเปล่า
เราไม่ดี
ประมาณนั้น
ไม่ใช่หรอกผมว่าเขาไม่ดีมากกว่า เขาเลยไม่กล้าคบกับเรา <laughs> สมมติว่าใช้ใช้งานลูกน้องหนักเกินมั้ง หนีไปหมดเลย
หนีหมดเลยอะ
นั่นแหละ
เราให้แมคโครทำ นี่ต้องขึ้น แปะล่างต้องขึ้นแท่นเลย
ต้องตัดไหม ฮะ ต้องต้อง ต้องเอาโซ่ออกไหม
ต้องดูก่อนว่ามันอาการสาหัสแค่ไหน
อาการหนักอาการไม่หนักเนาะ
แล้วผมต้องมุดเนี่ย
มุดไหม
อยู่ข้างล่าง มันก็ต้องให้มันสูงสูง
อ๋อไม่เป็นไรดอกมันค้ำได้อยู่ คุณก็เอาหาอะไรมาเนาะ เอามาค้ำ อืม เขามาเอาไปหมดอย่างรถ <laughs> มันไม่มีตังค์มาเอาเนี่ย ทำเสร็จแล้วไม่มีตังค์มาเอา
ไหน
ฮะ
ไหน
นู่นรถจอดอยู่ข้างหลังเต็มเลย
รถใคร
รถ ที่เขา
อ๋อสั่งทำ
สั่งทำอ่ะทำเสร็จแล้วอ่ะ นี่เรามาดูหน้าตา
น่าจะนาน
นี่เงินฝาก
ยากอยู่เนาะปั๊มเนาะหลายวันอยู่นี่ เราทำค่อยทำไป ทำเร็วเราไปคิดค่าแรงเขาเยอะก็ไม่ได้อีก
เขาจ้างเป็นรายวันหรือเหมาเนี่ย
เหมือนเหมือนมัน เราทำเร็วเหมือนงานมันง่ายไงเราจะไปคิดเงินเขาเยอะมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องจิกจักจิกจักหน่อยไง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ต้องถามว่ารายวันหรือเหมา
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อไม่เกี่ยว เอาแบบไหนล่ะ โอ้ให้คำตอบไม่ถูกแล้วจะมาทำช้าได้ไง
ใส่ขูดทรายเลยน้ำทะเลแน่เลย
ใช่
อุ้ย
ทะเลใจ
ทะเล <laughs> โอ้ย
ดูอะเนาะ
ผมยอมนี่เงินในบัญชีสิบล้านไม่ยอมเอามาใช้นี่เก็บไว้ทำไม ฮะ
เปิดเผยไม่ได้
เอาไปเลยเดี๋ยวเขามาตรวจสอบ
ในคันไหนขายเนี่ยคันนี้เหรอ
โอ้ยนายถามถามแล้วถามแล้วเอาซื้อ
เรื่อย
นี่ป่ะขายคัน
เอาซื้อเลย
ขายเท่าไหร่นี่
ซื้อเอาซื้อ
นู่นคันข้างหลังนู่น
บอก ไม่ใช่คันนี้หรอที่ว่าจะขายอ่ะ
ใช่อันนี้รถลูกค้า
อ๋อ
ไปดูไป ไป
นะไป
ขายหน่อยเนี่ย
ไปขายหน่อยขายหน่อย
ดูหน่อยร้อนนี่ไม่ใช่ร้อนแดดแล้วร้อนเงินเลย
ร้อนเงิน เอ๊ะไอ้เงินสิบล้านนั่นนะเดี๋ยวเอามาใช้มาเบิกมา
เอาพาผมไปไหนนี่
มาดูรถ
สวัสดีครับชายใหญ่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลย ข่าวว่าได้งานใหญ่อยู่ ต่างถิ่นแล้ว ฮะ
เดี๋ยวให้เขาไปขายรถก่อน เราอย่าเพิ่งแซวเขาเล่น
อันนี้อะไรกันกันตกครับกันลื่น
ไหน ฮะ
เนี่ย
ที่เขารัดโซ่ไง
ไม่ใช่
ฮะ
ไอ้ที่เขาใส่รางยาวใช่ไหม ซอยไปนู่นอ่ะกันไม่โคสไลด์อย่างเงี้ย
อ๋อเขาใส่ยาง ที่เขาใส่ยางแล้วก็ถอดออก
กันตกกันไหลอ่ะ
นั่นแหละ เขาไปขายรถแล้ว ขายรถเทรลเลอร์ ตามเขาไปดูไหม
โอ้ยเอา
ฮะ เอาใครอยากได้รถก็มาดูเอา อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ ตรงข้ามโรงโม่ศิลาทอง ถนน เอ่อละหานทรายนางรอง ฮะ อันนี้อันนี้อันนี้เคนไฟฟ้าไหม ฮะ ใช่ไหม ดู
ว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
ครับเมียกับผมเลย
<laughs> ทำไมยกของหนักยกของเบาๆนั่นแหละ
ตันสองตันอย่างนี้ มีกระติบข้าวด้วยเลย
ฮะ
เนี่ยแถมอุปกรณ์พร้อม
รถเขาใช้ประจำนี่นี่
ครับอะไรแถมเครื่องครัวพร้อม
นั่นแหละ <laughs> โอ้ย เคยดูเขาจะพาเราไปไหนอีกเนาะ มาถ่ายมาตรงนี้เสร็จแล้วไม่รู้เขาจะพาตรงไปไหนอีกเคยดู
แค่นี้แล้วก็กลับคืน
ไม่กลับหรอก
เชื่อเชื่อเลยท่าน
อืมเชื่อเถอะก็ต้องไปทางอื่น
ให้เอารถกระบะมาด้วย
นั่นแหละ
เออจากนั้นแกก็ต้องเอาเทรลเลอร์กลับเลย
อืม
เพื่อเอาให้เขาเช็ค
เช็ค ให้เขาทำเบรกให้ด้วยช่างปั๊บทำเบรกให้ด้วย กินข้าวเช้าหรือยังเนี่ย
กินแล้วครับ
กินแล้ว นี่เนาะเอาตู้นี้ไป
อืม แก้ว
ติดประตู ทำเป็นห้องนอน
อืม
อืม
สองสามสามห้อง
สามห้องสบายๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม